เรากินเล่นเหรอเนี่ย
เออ
ตื้อฮะ
อ้าวอืดดึงเบาๆดึงเบาๆมันกระเด็นมันจะกระเด็นเบา อืมเบาๆเบาๆ คนอย่างนี้ลูกคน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 เออคนคนคน
เธอ
อืม คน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 หน่อย
ซ้ำ
ดึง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 อย่าแรงอย่าแรง เออ
เอาที่ไหนอีกครับ
ใจเย็นใจเย็นอินเตอร์ อินเตอร์
นี่ได้ว่าว
นี่เธออะไรของเธออินเตอร์
ปลา หมุนนี่เลยเอ๊ะ
เอาของเธอไปผึ่งนี่ไปยกขึ้น เอาของเธอจับอย่างนี้จับสองฝั่งนี้จับสองฝั่งเอาไปผึ่งลม
เอาเป็นดู อ่า
จับข้างๆอย่างนี้